ต่อไป จะเดินขึ้นปราสาท ลอดซุ้มจำปา
นั่งเลย
ชันไม่ใช่เล่นเหนื่อย
นั่งน้ำอ่ะ
ก็จะเดินเหนื่อยแค่ไหนก็จะเดิน ต้องระวังชันมากปราสาทขอมจะชัน ไปไหว้เทพเจ้าต้องยากลำบาก ต้องสูงและก็ชัน คนมีบุญท่านที่จะได้เข้ามา ต้องมีความเพียรพยายามอย่างสูง ดูลักษณะของหินที่มาสร้างสองแนว หินกรวดกับหินทราย หินกรวดน่าจะเป็นการสร้างในยุคแรก และหินทรายก็กษัตริย์องค์ต่อมาก็มาสร้างต่ออีก ในยุคขอมในยุค ปราสาทหินน่าจะบูรสร้างบทสองครั้งใหญ่ๆ นี่ตรงนี้เหลือร่องรอยให้เห็นอยู่นิดหนึ่งนี่ไง ระเบียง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 